สวัสดีครับอดิศรเกษตร Lifestyle แล้วก็สวัสดีแฟนเพจอดิศรเกษตรนานาพันธุ์ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมวิธีการ ขยาย บอนดำสตูลนะครับ ด้วยการผ่าหัวนะครับ ซึ่งเราก็ มีหัวมาแล้วนะครับ ก็จะทำการขยายให้เพิ่มปริมาณมากขึ้นนะครับ ด้วยการผ่าหัวนั่นเองนะครับ คล้ายๆกับการผ่าหัวบอนสีนะครับ มาดูว่า จะยากง่ายเพียงไรนะครับ ซึ่งหัวที่นำมาในวันนี้นะครับ ก็ได้มา 2 หัวด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นหัวลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็เป็น ไซส์ถือว่า ตัวนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ เราจะมาทำการขยายนะครับ เพราะว่า เราจะเห็นว่ามีตาดำๆนะครับ เป็นจุดเป็นจุดอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถ ที่จะผ่า ออกเป็นตาตาได้เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยนะครับ ว่าวิธีการ ทำนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็จะเฉือน ปลายด้านบนออกนะครับ เพื่อที่จะ ไปชำอีกได้นะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะไป ชำอีกใส่กระถางไว้ต่างหากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่จะทำการ ผ่านะครับ สังเกตว่ามันจะมีตารอบๆเลยนะครับ เราก็ผมจะผ่าครึ่ง นะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ แล้วแต่ท่านใดจะผ่าเล็กผ่าใหญ่นะครับ ถ้าผ่าขนาดใหญ่หน่อยก็การเจริญเติบโตก็จะเร็วหน่อยนะครับ ก็จะทำอย่างนี้นะครับ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะมันจะไม่ตายหรือนะครับ ตรงนี้มันจะแตกตาตรง แตกหน่อตรงตาที่รอบๆนี้นะครับ อยู่รอบๆต้น รอบๆหัวตรงนี้นะครับ อันนี้ผมจะแยกออกไป หรือท่านใดที่จะผ่าเล็กขนาด กว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ต้องให้มีตาติดไปนะครับในแต่ละชิ้น นะครับ อันนี้ผมก็ ผ่าได้2 4 8นะครับ8แล้วตัวนี้ผมจะตัวนี้ หัวนี้นะครับที่เป็นตรงปลายนี้ก็จะ นำไป ขยายพันธุ์โดยการชำลงได้เลยนะครับ ส่วนหัวเล็กนะครับ หัวเล็กที่ได้มานะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 ท่อนนะครับ ตัดเป็น 2 ท่อน อันนี้ก็จะไปทำการขยายด้วยการชำนะครับ ส่วนที่ติดมาปลายอย่างนี้ก็ตัดออกเลยนะครับ ให้เขาได้แตกออกมาใหม่นั่นเองนะครับ อย่างที่ปลายตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นบอนดำสตูลนะครับกำลังเป็นที่นิยมอยู่ใน ท้องตลาดในช่วงนี้นะครับ โดยพวก หัวตรงนี้นะครับ ผมก็จะได้ นำไปล้างก่อนนะครับ แล้วก็จะนำมาทาด้วยปูนแดงนะครับ ปูนแดงแล้วก็วางให้แห้งก่อนที่ทำการ ฝังลงในกระถางนะครับ อันนี้ส่วนพวกที่เป็นกิ่งเหล่านี้นะครับ พวกที่ตัดเป็นท่อนๆอย่างนี้นะครับ ก็จะได้นำไปควบแน่นใส่ขวดไว้นะครับ ให้เขาได้ แตกหน่อออกมาใหม่นั่นเองนะครับ หลังจากที่ล้างน้ำสะอาดมาแล้วนะครับ ส่วนที่ผมตัดเป็น ท่อนๆอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ทาปูนแดงนะครับ ก็ปูนแดงเราก็หาซื้อในท้องตลาดได้นะครับ ราคาก็ประมาณ 5 บาท 10 บาทนะครับ ก็ทาตรงแผลนะครับ เพื่อที่ไม่ให้เขาเกิดเชื้อรานะครับ หลังจากนั้น ก็วางไว้ให้แห้งนะครับ ให้แผลเขาแห้ง ค่อยนำไปชำลงกระถางนะครับ ก็ทาตรงที่เราตัดตรงแผลนะครับ ในส่วนหัวของ บอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีหรือว่าบอนดำนะครับ เขาจะมียางนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่ แพ้ง่ายนะครับ ก็ให้สวมถุงมือนะครับ นี่ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งนะครับ ปล่อยให้เขาแห้ง ส่วน ที่เป็นท่อนๆนะครับที่ ได้ผ่าไว้นะครับ อันนี้ไปล้างน้ำให้สะอาดเอา ยางออกให้หมดแล้วนะครับ ก็จะได้นำลงไปวางในภาชนะปลูกนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้เตรียมมะพร้าวสับนะครับ มะพร้าวสับล้วนๆนะครับ ใส่ขวดเพื่อที่จะได้ทำการควบแน่นนะครับ อันนี้ผมจะได้ วางลงเลยนะครับ มะพร้าวสับต้องแช่น้ำนะครับ แช่น้ำประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็บีบหมาดๆนะครับ แล้วก็มาวางเอามาใส่ภาชนะที่เราจะทำการ เพาะนั่นเองนะครับ ก็จะวางลักษณะนี้นะครับ ก็คือให้ตาของเขาอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนที่เป็นเปลือก นะครับ ส่วนที่ผ่าที่เป็นเนื้อนั้นก็ ให้ คว่ำลงด้านล่างนะครับ เพราะว่าเวลา เขาแตกหน่อเขาก็จะ ออกตรงตุ่มตานะครับ ที่มีนะครับนี้ เห็นไหมครับว่าเพียงแค่2หัวนะครับ อันนี้หัวเดียวนะครับที่ผ่านี่ก็ได้ ตั้งหลายหรือว่าหลายต้นเลยทีเดียวนะครับ ในการขยาย ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมจะทำการควบแน่นนะครับ โดยใช้ ขวดที่ตัดออกอีกครึ่งหนึ่งนะครับ มาครอบในลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ หา อะไรมาพันไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ขวดของเรา ขยับนะครับ พันไว้แล้วก็ไปวางไว้ในที่ร่มนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นขวดโค้กนะครับ นี้ที่ได้ผ่าแล้วก็ทำการควบแน่นนั่นเอง ส่วนหัวนะครับ หัวที่ได้ทำการ ทา ปูนขาวปูนแดงนะครับ ได้ทาปูนแดงแล้วก็ให้เขาแห้ง สักพักนะครับ แล้วก็ ค่อยมาใส่กระถางนะครับ ที่เตรียมไว้ก็เป็นกระถางที่ มีมะพร้าวสับนะครับ เวลาเราปลูกเราก็ วาง ลงอย่างนี้นะครับ วางแนวนอนลักษณะนี้ก็ได้นะครับ แนวนอนลักษณะนี้ได้เดี๋ยวเขาก็จะ แตกหน่อแตกตาออกมานะครับ อันนี้ก็สาธิตพอคร่าวๆนะครับ ผมต้องรอปูนให้ปูนแดงตรงนี้แห้งก่อนนะครับ อันนี้เป็นการ สาธิตวิธีการปลูกแบบ เป็นข้อนะครับ ที่ตัดเป็นข้อนะครับ ก็วางลงแล้วก็ เอามะพร้าวสับนะครับ มา กลบนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไปวางในที่ร่มนะครับ ก็รดน้ำ ถ้า กาบมะพร้าวสับของเรานะครับยัง ไม่แห้งแล้วก็อย่าไม่ต้องรดนะครับ ถ้ากาบมะพร้าวสับ ที่เรามาใส่ตรงนี้แห้งแล้วก็รดน้ำได้เลยนะครับ ก็เป็นการขยายแบบ2วิธีนะครับ ก็คือวิธีการตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็มาชำไว้ในกระถางนะครับ แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือการ ควบแน่นโดยใส่ขวดนะครับ โดยใส่ขวด ก็เป็นวิธีการที่ขยายพันธุ์ บอนดำสตูลแบบ ก็ไม่ยากเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบปลูกและชอบขยายนะครับ ก็อันนี้เป็นการควบแน่นที่ผ่าเป็นหัวก็ได้จะได้ลักษณะนี้นะครับ ที่หัวเป็นชิ้นๆ หลังจากนั้นก็ไปวางไว้ในที่ร่มรอเวลาที่เขาจะ แตกหน่อออกมานะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตอีกทีนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือการผ่าเป็นท่อนๆ แล้วก็ไปวางไว้ในกระถางที่มีมะพร้าวสับหรือขุยมะพร้าวนะครับในตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อีก ประมาณ เดือนนะครับ ก็จะมาดูว่า เขาจะงอกออกมา ให้เราได้เชยชมนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีการ ง่ายๆนะครับ ที่หลายๆคนตอน <coughs> นี้นะครับก็กำลังทำการขยายพันธุ์ ไม่ว่าจะ ซื้อมาจาก เน็ตนะครับ ก็ซื้อแบบออนไลน์ก็ได้นะครับ มาก็ทำการขยายเพื่อที่จะให้ได้หลายๆต้นเองนะครับ ก็วิธีการผ่าหัวก็ถือว่าเป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่ ง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบปลูกนะครับ ก็ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอดิศร เกษตร Lifestyle ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจอดิศรเกษตรนานาพันธุ์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม